อ่าสวัสดีครับผมมื้อนี้ก็พามาเบิ่งรถเกี่ยวนะครับ DC หกแปด จี ครับ ตัวนี้เป็นรถผมเองนะครับจะเอาไว้เกี่ยวครับผม เป็นนี่เป็นขยายปาก DC เก้าห้า ครับผม รถปีห้าสามนะครับบ่มีเหลี่ยมคันนี้ รถสองร้อยกว่าชั่วโมงครับ นี่ครับปากมัน สองร้อยกว่าชั่วโมงครับปากมัน ปากเสียเกิดยังไงนะครับ นี่ก็ปากเก้าหาแล้วครับ ซื้อปากเจ็ดสิบใบนะครับ ขยายปากเก้าห้าเกียวดัน คอข้อสปริงบ่ได้ใส่นะครับ เป็นรองคูไปเลยของผม ยก ยกออกเกลือหน่อยเอาครับ ใส่รองคู นี่ครับสภาพ พร้อมแล้วครับ เช็คลงนาปี แล้วสกีก็ซื้อไว้สำรองนะครับ ว่าสิเกี่ยวขอดอซะก่อนนะครับจังเปลี่ยน เมื่อกี้ก็ลองระบบแล้วครับ จะมีการทดสเตอร์ทดหยังเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมลุยนาปี ท่านใดที่เห็นผมคลิปผมเกี่ยวกันนั่นแหละครับมื้อละยี่สิบกว่าไร่ บ่ได้คุยหรอกครับผม มันได้อีหลี ผมมีเงินซื้อเจ็ดสิบคือเพิ่นนะครับบ่มีเงินซื้อรถใหม่ ซื้อรถเก่าเขานี่แหละครับมาเกี่ยวผมก็เกี่ยวหกแปดกว่าปีครับ คันนี้ก็สภาพดีนะครับมีคอนโซลผุกับฝาตู้ผุครับ ของนั้นก็ดี ถือว่าผ่านเลยล่ะ ช่วงล่างนี่บ่ได้เช็คเพราะลูกนะครับบ่แตก แน่นคู่ลูกครับบ่ได้เปลี่ยนอะไรหยังเลย เปลี่ยนน้ำมันเกียร์น้ำมันท้ายครับเริ่มใหม่เบิดลูกปืนไล่คุดโตครับในตู้ นี่เป็นเกียวดันสร้าง เอ กับสร้างหวานะครับที่ตอนอยู่นำกัน นี่มันก็แยกกันอยู่แล้วครับ แยกกันไปเติบโต ทีนี้ผมไปซื้อปากเจ็ดสิบปีหกสองมานะครับเป็นตัวผ่านแล้ว เขาจะหลวงอะไรใหม่ไปครับเปลี่ยนคนโต ทีนี้เขาจะหลวงผมก็ได้มาราคาค่อนข้าง ถือกว่าร้านอะไรเขาเจ้าอยู่นะครับ เพราะว่าจากการนำเขาเจ้านะครับมัน แบ่งไม้ใส่เขาจะหลวงนะครับ เป็นของ ซี อาร์ ครับ นี่ครับลองคู ลองคูตัวนี้ผมเห็นน้ำสร้างหน่อยตะการนะครับ ส่วนตู้ผมบ่ได้แต่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาแต่งอีกทีตู้นวด นะครับลูกปืนไล่ออกเบิดโคโต แถวตู้ ลูกหลอกขึ้นสายพานครับ ไล่ออกเบิดเลย ระบบสมบูรณ์แบบแล้วครับ สกีผมซื้อไว้ในรถครับ เดี๋ยวเกี่ยวเขาดอนแล้วผมยังสิเปลี่ยน เจอกันไหนครับกุดข้าวปุ้น กุดข้าวปุ้นบ้านตาแต้ครับผมคันนี้ พร้อมลงเกี่ยวทำการแสดงไว้ๆนี่แหละครับ นี่ก็เสียรถกลับแล้วครับนี่เพจยุนอูอาใช่เพิ่นครับอยู่เขมราฐ ท่านใดที่จะเช็ครถเกี่ยวก็ยังรับอีกประมาณขั้นสองขั้นอยู่นะครับ นี่ก็ขั้นนี้ก็พาเกียร์ครับ พาเกียร์ เกิดจากเขาเกียร์พี่มันบล็อกนะครับบานเกียร์พี่ สลักเกียร์พี่ขาดครับ เกียร์พี่ขาดเฟื่องยำกันมุนเบิดครับนี่ อ่าท่านใดที่ยังมองหารถเกียร์ก็โทรหาผมก็ได้นะครับพอพอมีรูรูทางหาให้นะครับ นี่แหละครับรถ สนใจก็สกิดได้ครับ เออใช้บริการได้นะครับแถวกุดข้าวปุ้น สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้กันครับขอบคุณครับ